สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 6 ตุลาคม 2565 นะครับมีรายงานข่าวว่าประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ผู้นำยูเครนนั้นได้แถลงประจำวันว่ากองทัพยูเครนสามารถโจมตีและก็ขับไล่กองกำลังรัสเซียออกจากเขตยึดครองแคว้นเคอร์ซอน ซึ่งเป็นหนึ่งใน4พื้นที่ที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียลงนามประกาศใช้กฎหมายผนวกดินแดนยูเครนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2565 สำหรับเขตยึดครองที่กองทัพยูเครนปลดปล่อยจากรัสเซียครอบคลุมหมู่บ้านทางตะวันออกเฉียงเหนือของแคว้นเคอร์ซอนได้แก่หมู่บ้านโนโววอสกี้เซเลนสกี้โนโว รีโฮริฟกาและเปโตรปาฟกานอกจากนี้กองทัพยูเครนแถลงว่าสามารถยึดคืนพื้นที่บางส่วนทางตอนใต้ของประเทศรวมทั้งสังหารทหารรัสเซียอย่างน้อย 58 นายยิงถล่มรถถัง 9 คันทำลายรถหุ้มเกราะ 17 คันและปืนใหญ่อีก 4 กระบอกด้วยกัน ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวด้วยว่ายูเครนไม่กลัวต่อคำขู่การใช้อาวุธนิวเคลียร์นอกจากนี้ผู้นำยูเครนยังพูดด้วยภาษารัสเซียเพื่อส่งสารถึงเจ้าหน้าที่ทหารและกลุ่มนักรบฝักใฝ่รัสเซียว่า ฝ่ายแพ้ในสมรภูมิครั้งนี้แล้วเราชาวยูเครนรู้ว่ากำลังต่อสู้เพื่ออะไรขณะเดียวกันชาวรัสเซียเริ่มตระหนักมากขึ้นว่าพวกเขาต้องตายเพียงเพราะคนคนหนึ่งไม่ต้องการยุติสงคราม ในขณะที่ด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นกล่าวหลังการลงนามกฎหมายผนวกดินแดนว่าจะทำให้พื้นที่ทั้ง4แคว้นกลับมามีเสถียรภาพพร้อมสั่งการให้รัฐบาลเดินหน้ายึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนอกจากนั้นเนี่ยครับยังมีรายงานข่าวว่า ล่าสุดนั้นเนี่ยอาคารที่พักอาศัยหลายแห่งในเมืองซาปอริเซียแคว้นซาปอริเซียทางตอนใต้ของยูเครนถูกขีปนาวุธโจมตีจนระเบิดเสียงดังหลายระลอกและอาคารพังถล่มลงมา ขณะที่หน่วยกู้ภัยปฏิบัติงานเพื่อช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังอย่างต่อเนื่องทางด้านโอเล็กซานเดอร์สตารูผู้ว่าการแคว้นซาปอริเซียโพสต์ข้อความทางแอปพลิเคชันสนทนาเทเลแกรมว่าขีปนาวุธของรัสเซีย 7 ลูกโจมตีอาคารที่พักอาศัยทำให้ไฟไหม้และโครงสร้างเสียหายอย่างรุนแรงนอกจากนั้นยังมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีพลเมืองเสียชีวิตอย่างน้อย1รายและอีก7รายนั้นได้รับบาดเจ็บจำนวนนี้มีเด็กหญิงวัย3 ขวบพร้อมเตือนถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดการโจมตีด้วยขีปนาวุธอีกและเรียกร้องให้ผู้อาศัยในเมืองซาโปริเซียอยู่ในที่หลบภัยและหน่วยกู้ภัยต้อง ได้เข้าช่วยเหลือเหยื่อแล้วตอนนี้อย่างน้อย 21 รายด้วยกันนะครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าการโจมตีระลอกที่ 2 หลังได้ยินเสียงระเบิดอย่างน้อย 3 ครั้งและควันลอยขึ้นมาในกลางเมืองของซาโปริเซียตามรายงานนั้นบอกว่าการโจมตีดังกล่าวมีขึ้นหลังกองทัพยูเครนรุกคืบแนวรบทางตะวันตกและทางใต้อย่างรวดเร็วแต่ภาพที่เกิดขึ้นในเมืองซาปอริเซียเป็นการตอกย้ำความสามารถของรัสเซียในการตอบโต้ ที่เรียกว่ารุนแรงมากยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับก็ ได้ย้ำนะครับว่าพวกเขาเองนั้นพร้อมที่จะดำเนินการในการที่จะ ตอบโต้กองทัพยูเครนหลังจากที่มีการผนวกดินแดนแล้วเสร็จหากว่ากองทัพยูเครนนั้นยังคงเดินหน้าในการที่จะยึดเมืองต่างๆกลับคืนมาครับ